ก็ดูเลยนะแอบข้างหลังเดี๋ยว
อืม
เสียงอะไรวะ
เอาตำแหน่งขึ้นไปก่อน
เสียงอะไรวะ
เราให้ตำแหน่ง ตอนเราให้ตำแหน่ง
เสียงน้อง
น้อง
คืน
กูเองแหละไอ้เหี้ยน้องกูเองแหละเออมันโวยวายน้องอยู่ไอ้เหี้ยโวยวายเพื่อนแม่ง
หอนนะ
เล่นอะไรกันอ่ะอย่าเล่น Sentinel อ่ะ
ทำไม่รู้ฤทธิ์ป่ะ
ขอนะ กูขอนะ
ได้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 
อืม
เล่นเสกไหมนี่
มามามาไอ้เหี้ยตัวนี้ก็ได้วะยอมให้สักตายไอ้เหี้ย
เย้ว
เนี่ยหล่อนรอ
พูดเหมือนหล่อนะพี่
นานๆจะมาเล่นไอ้เหี้ย
ฮาเรน
อู้บอลว่ะ
โอ้เอาแอคเซเวอร์หมดเลยเขาแอคเซเวอร์หมดเลยไม่มา
ครั้งนี้เราเจอของง่ายว่ะ
เฮ้ยมึงทรมาน
เชื่อมึงดูก็มึงดู
เฮ้ย
มันอยากจะ
แต่พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้
สองก่อนมึงดูสองก่อน
ซัมเมอร์
ไป
มึงดูเฮียบีมก่อนดูเฮียบีมก่อนไอ้เหี้ย
เออว่ะ
สารจะให้วางอยากให้วันเวช็อตหรือลอง
เอาช็อตเนี่ยแหละ ลองไม่ต้อง
เออ
นั่นไงลิกมาพอดีเลยด้วย
เหลือใส่ด้วย
มีมอตตี้ขาดอีก
มีโอ้โหย
เฮ้ยเข้าเอเข้าเอเข้าเอ
ปรุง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 
เข้าเอแอมโกอิง
แฟด
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เห็นกูอีดอกไอ้เหี้ยแป๊บนึง
ช็อตช็อตช็อต ดูช็อตให้ ดูดู
โอ้มันยัดเข้ามาเลยเพื่อน
กูดูดลองให้แล้ว เพื่อน เดอันเดอร์แล้วก็แค่
ใจเย็น ฮึดเฮนชิน เฮนชิน
under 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 under
โอ้ลืมมัวแต่
โป๊กโป๊กเข้าไป
สติอยู่
เพื่อนบอกแล้วมึงก็ลืมอีกละ
ตั้งแต่
<laughs> ดูในจอ
ความจำระยะ 1วินี่มา
ครั้งนี้แล้วแล้วนะ
ดูในจอ
ไนเปอร์ ช็อตตัวเดียวช็อตตัวเดียวที่เหลือลองหมดเลยเพื่อน หุ้ย
เฮ้ย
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 ไปดูคนดีกว่า
มันลบ 110 นะเว้ย
กูเกลียดคนที่แม่ง
โดนรูดไปอีกหนึ่งคน
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> วืดหมดเลย
ไอ้เหี้ยยืนนิ่งๆกูยิงไม่โดน
วืดหมดเลย
ไม่เข้าสี่เลยเข้าแต่เอมึงเอาช็อตกันไปยัดหน้ามันดิ
ได้น้อง
อืมได้สน
ผมให้เลยบักกี้
อ๋อจ้ะ ได้แต่เว้ย
แผนเดิมเลย แม่งยัดอย่างเดียวเลยแม่งยัดได้แม่งยัดเอายัดเอา
วิ่งมาแล้ว วิ่งเยอะเลย
ลองใช่
ลอง
โอ้ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้ bomb drop bomb drop bomb drop ตรงไอ้เหี้ยตรงที่กูยิงตายเลยเพื่อน ว้ายแข่งกันรุ่นมัวแล้วเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่เห็นเหี้ยเลยสัตว์กูเห็นสงครามโลกไอ้สัตว์โอ้ my god โอ้ โอ้ shit
One enemy remaining.
ไอ้สันสันถอย
เฮ้ย มันจะก้มปืนไอ้เหี้ย
วู้
อะไรวะเนี่ยลูกมั่วเหรอ
เหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่าไม่ได้เกียร์มั่วซั่วหมดเลยอะ <laughs> มั่วมาก
เหี้ยแม่งสัตว์
ใครเอาเปกเตอร์ปะ
เอามา
เอามาโยนมาโยนมาของฟรีกูชอบเลย เฮ้ยเจ๊แบ่งมาไอ้เหี้ยของมันแพงไอ้สัตว์ปืนอ่ะ
อีนี่ชอบ เงิน
ไอ้เหี้ยตังค์กูก็ไม่มี
เอามารีแพร์มาอีกรอบ
ให้รอบนึงอะ
ตังค์ คือตังค์กูเกลี้ยงเลย
เฮ้ยเจ๊โห full buy ก็ได้นี่หว่า
กูเกลี้ยงเลย
เจ๊ skill แพงเจ๊ต้องเข้าใจเราหน่อย
เงินไม่มีเลยอะเออ
ปืนก็ปืนกูไอ้ชิบหาย
เจ๊ skill แพง
ปืนมันแพง
ไม่ skill เนี่ยเหี้ยแพงไอ้สัส
มี A เหมือนเดิมเลยไอ้พวกนี้เล่น A เหมือนเดิมเลย
เซตซี่เซตซี่
อ่ะไปวิ่งทุกคน
ช่วยด้วย
มันแพนยังอ่ะ
ไปอยู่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 ยังเข้ามาไม่ได้
กูปิดแล้วนะกูปิด smoke แล้วนะทันปะ
อ๋อเฟนซี่เข้าหัวไม่ตาย ระยะใกล้ ตายกูลืม
โอ้มึงเกือบโดนหลังแล้ว
ต่อไป สวย แวนดอลแวนดอล นั่งสมาธิได้เป็น
สันอ้อม
One enemy remaining.
สวย
ไอ้สันอ้อมอยู่สันอ้อมไม่อยู่
สันเร็วชับบี้ชับบี้สันขวา
สันเว้น defuse เลย
บายมีบายสันมีบาย โอ้โหดีดไปโดน
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
ขอบคุณพุทโธขอบคุณพระสงฆ์ขอบคุณพระรัตนตรัย
ขอบคุณดวงของผมด้วย
ขอบคุณพระไตรปิฎก
ขอบคุณพระมหาไพวันเอ้ยไม่ใช่
ขอบคุณแม่หมดทุกอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเข้าบีมันจะเข้าบีแม่งปิด skill กูหรือเปล่า
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูติดบ้าไอ้สัตว์กูเซ็ตไม่ได้อีเวน ขอเวลานอก ขอมาก่อน
เอ้ย
อุ้ยมีอีกตัวตรงกูด้วยตรงที่กูเลยช็อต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 มันวิ่งหนีไปแล้ว
ไปคิวจอยมันรู้นะ
กัปตันกัปตันกัปตันดัก
เฮ้ยมันจะชุบ
กูถือมีด
เลยกัปตัน
เหี้ยมันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ
กู ถือมีดยิงกูถือมีดยิง
เฮียไม่เป็นท่ายากไอ้สัตว์
เออ
งั้นไว้ตรงนี้แค่ไม่ต้องหรอกเปลือง
ถอยโอ้โอ้
จบแล้วช็อตตัวหนึ่ง
Last player standing.
โอ้โห
ช็อตช็อต
One enemy remaining.
อันเดอร์แน่กูว่าละ
โอ้ด้านบน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกแล้วครับผม A อย่า
ตีตาเดียวไปเอเลย
เพิ่ง smoke ตรงนี้นะไออันนี้นะที่กูยืนอยู่อ่ะอย่าเพิ่งนะ
ได้
มาแล้วเว้น
กูล้วงนะกูล้วงลึกเลย
ยัง ไอ้เหี้ย
ล้วงลึกเลย
ไม่พออ่ะไอ้เหี้ยดันมา3ตัวไอ้สัตว์ กูดูดไปให้มึง3ตัวนะ อย่างน้อยมันก็มีโลกแหละมาแล้วเพื่อน
ขอฮิวเอิร์ธก่อน
ไอ้เหี้ยมันนัดเดียว
ขอฮิวเอิร์ธก่อน
เทพ
หัวแตกเข้าใส่กูอ่ะมึงดูดิ
เอิร์ธขอฮิวก่อนเอิร์ธขอฮิวก่อนเอิร์ธขอฮิวก่อน
อยู่ไหนอะ
เจเฮเวนมีนี่เจเฮเวนมีสเปกเตอร์ คือปกติมันจะรันมาเว้ยไอ้ที่เรานี้มันเดินมาไอ้สัตว์
ที่สเปกเตอร์บ้านพ่อมึงดิ
Last player standing.
เยี่ยเว้นสัตว์สเปกเตอร์บ้านพ่อมึง
Spectre Spectre มึงหน้าตาเปลี่ยนนะ
ไม่มันอัปเดตแผนไง
โอ้โห reyna 139 ulti
สเปกเตอร์ไม่งอะอันเท่านี้
740
อันเท่านี่ มันโลเว้ย
โอ้ยสองทาง
Last player standing.
สันผิดหวังว่ะ
จบแล้วรีบเอมรีบเอมมาก
Reyna ไหล
Spike planted. Flawless.
ความจริงถ้าเรารู้มันชอบมา A เราก็น่าจะอยู่แต่ A นะ
มันจะไปไหนกันนะ
จะกินไหม
ไป C กัน
ไปดีกัน
แต่กูไปกาลาด
นี่ไงเรียบร้อย พูดคนละอย่างแหละ
ไป C
ไปดี
ตีน
กูหมายถึงให้เดินไปดีๆเดี๋ยวตายอย่าวิ่ง
อ๋อแล้วไป
มึงจะเพิ่มอีกไซส์เลยเหรอ่ะ กูแค่3ไซส์ก็หนักอะนะ
เออสวยงานดีมาก
มากูสโมให้ กูอยู่
โอ้โห -81
เออ เออ มาเว้นมา
เชื่อกูมันต้องมีสักตัวไอ้เหี้ย
อยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม
ไม่มีหน้าๆเลยหน้าๆเลยเปรู้เปรู้
อ๋อ ไม่ตาย
หาแล้ว เว้นเดี๋ยวหัว โผล่เออ
One enemy remaining.
เปรู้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 เออ
กูบอก ไล่ควายไอ้เหี้ยโง่
เอ๊ะ กูยืนดูอยู่เลยเนี่ย
มึงเก่งเหรอไอ้สัตว์มึงเก่งเหรอไอ้เหี้ย
โลกโลกกับโลกเจอกัน
เปิดเลยเปิดเลย
เหมือนเขาว่ากันตรงนี้มั้งถ้ากูจำไม่ผิด
โอ้มันมีกล้องเพื่อนมันเห็นแล้ว
ลองดู
ยิงอ่ะ
ไปเลยไปเลย rotate เลยก็ได้มันเห็นกูมันไป
ถอยถอยมา
B
ซีเคลียร์ ซีเคลียร์ซีเคลียร์
เอาแล้ว
ไปเลยไปเลย rotate เลย
ไปอยู่ไป
rotate เลย
ซีเคลียร์ซีเคลียร์เข้าซีเลยเข้าเลย
อยู่ไปอยู่
เว้นดักกระดาษแล้ว
โอ้โหมันอยู่แต่ A เพื่อนมันอยู่แต่ A เลยมันอยู่แต่ A หมด
ถอยเลยเว้น คุมละ
เดี๋ยวนะ
ทำอะไรเนี่ย
อุ้ยเหี้ยตัด
อุ้ยเกือบแล้ว
โอ้โห กระดาษแล้วเพื่อน
อันไหนดีอะ
ดูดไว้นะใครอยากดักกาลาดอ่ะ จะเอาปะจะวัดไหม
วันเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันสองตัวสองตัวมัน
ตัดไปแล้ว
rotate จาก A มาตัวหนึ่งอะ
โอ้
Cypher ถือกล้องไว้
พอแล้ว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 
A แต่ตัวไม่อยู่ A กล้อง Cypher แปลตรงไหนอะ A โล่ง A โล่ง A โล่ง ถูกอ้อมไป
กูอยู่ในใจแล้ว
อุ้ยเฮียอยู่นี่เจ๊สัตว์
อยู่ตรงกูตายตรงกูตาย -111
กูก็ไม่เห็นเหมือนกันไอ้สัตว์
รอแป๊บรอแป๊บ
ทามิ่งคอร์สอุ้ย
Q K O K O C T เอิร์ธ K O K O C T -111
ว้าวสวยงามมาก
ซิตี้ซิตี้ซิตี้
เดี๋ยวสอดให้เข้าไปสอดให้เข้าไป
สวย
Cypher ล่าสุด
อุ้ยลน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 
กระดาษ กระดาษกระดาษ
ถ้าจะรอขนาดนี้
เมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้เห็นปะ
กูอยู่กูเห็นกูเห็นกูดูอยู่
เอามา
มึงมี skin Phantom ไหมมี skin Phantom ไหม
มี skin Phantom ไหมีเออมี skin Phantom ไหม
ไม่ม อยู่แล้วเพื่อน ทำไมยังไม่มีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยากได้
มีแล้ว
เออโอเว่นจะไม่มีโอเว่นผู้มีทุก skin นะเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้ายมี
ซ้ายหลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้าย
มันกำลัง rotate ไป A เพื่อน
ไปเลยยกไปเรายกสวนยกสวนไป C ไป
ลอง Cypher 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 ระวังไม่ไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ก็ B ก็ได้ B ไป B เข้า B เข้า B ง่ายกว่าเข้า B ง่ายกว่า แผ่นเลยแผ่นตรงนี้เลยตรงกลางแม่งเลย
เอาไปแพนได้ไหมกูจะไปวอล
เหี้ย120ไม่ตายเพื่อนโลแล้ว เอาเลยเพื่อนไอ้เหี้ยเนบูล่าเรากันพวกนายอยู่
กูดูให้
ดูหลังให้
อ่ะน่าอยู่ซีนะไอ้เหี้ยมันไม่น่ามีแล้วอ่ะไอ้
กูวอปิด ตีลิงแล้ว
One enemy remaining.
เฮ้ยเอา skin กูใช้คุ้มจริงๆมึงอ่ะ
เราได้เหลี่ยมจริงๆว่ะฝั่งตรงข้ามน่าจะร้อนอยู่
เฮ้ยเคโอมันอยู่ซีเอ้ยอยู่เอว่ะเฮ้ยหล่อเกิน
โอ้
โอ้ skin สวยมองฟ้ามองฟ้าเพื่อนต้องมองฟ้ามอง
หล่อเกินหล่อเกิน
แค่บายแค่บาย
เออมันกดอะไรวะ โอเคขอบคุณครับ
ระวัง Reyna กด ulti
เอ๊ะนายลืมของอ่ะ
อ่า
<laughs> คำนี้มันช่างคุ้นเคย
วะ
อุ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง
You're done.
ไปเลย
อุ้ย
อุ้ยไอสัตว์
ไอ้
วอลพลาด
หลัง
แพนฟลองแพนฟลองเออไอ้เว้นแอบนี่เว้นแอบนี่เว้นแอบนี่
B มีตัว B มีตัว
แอบชิดเลยแอบชิด
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวแม่งพี่กูดูให้
มันเห็นกูก่อนไอ้เหี้ย
อ้าว
มันเห็นกูก่อนไอ้แบบ เพื่อนเดินเข้ามาถือปืนเอออะไรเหี้ย เราถือไปความแค่นั้นเอง
100 -22
One enemy remaining.
มีตัวซ้ายมือกับไอ้กัปตันซ้ายมือสุดท้ายเลย
มีตัว ปาระเบิดไป
สองตัวนั้นอยู่ซ้อนกัน
ฟุบ
มันตัวเหลือสุดท้ายแล้วเพื่อน
ตายเราไอ้เหี้ย มาไล่แล้ว
ถอยก็ได้นะ
ระเบิดอ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือกัปตันซ้ายมือเออ
ไม่ใช่อยู่
ระวัง
ตรงนั้นแหละ
ซ้ายใกล้เหรอเออซ้ายใกล้ปะ
นั่นแหละซ้ายใกล้เลย ตู
โอ้โห
โอ้โหถ้ามันไม่ตายก็หัวเมื่อ
จอจบว่ะ
กี้
Attackers win.
Okay, everyone, take a test tube. Thank you. Let's collect samples and get out of here.
โอ้ ย
ค่ำคืนที่แสนหวานนะครับนอนกันอย่างสงบ
ทำไมเกมนี่มันง่ายจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เงินไม่มีเลยอะเอิร์ธ
เดี๋ยวเราเข้าใจเราหน่อย
ปืนก็ปืนกูไอ้ชิบหาย